มาซางมานี่เร็วมาตามมาตามมามาซางพี่ข้างหน้า
ไหน
ข้างหน้าพี่เจอเป็นเพชรด้วยคืออะไรรู้ไหมฮะ
มันคืออะไรอ่ะ
ไม่รู้จะไปดูเนี่ยมันมีป้ายติดด้วยมันบอกว่าถ้าคุณไม่กดไลค์คลิปนี้แล้วก็สึนามิทันจิโร่จะทำลายล้างโลกเหรอมันจะมีจริงเหรอปะตังฮะมันจะมีจริงเหรอ
มันไม่มีหรอก
เออมันนูใช่ไหมเฮ้ยปลาชิบหายละ
อะ
อะไรฮะเฮ้ยปลาไปเร็วดีแล้ว
เฮ้ย เฮ้ย
เซนครับ Official
โอเคขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมผมไซโคลิเคียคงแล้วก็ปาราฟาเอลนะครับวันนี้เราก็จะมาเอาชีวิตรอดเพื่อหนีจากสึนามิทันจิโร่นะครับในบ้านสลูนะครับท่านผู้ชมโอ้โห นะครับผมก็
ว้าว
อย่าลืมที่จะกดไลค์คลิปนี้คนหนึ่งไลค์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยกันนะครับท่านผู้ชมเออนะครับก็
แย่
ภารกิจเราในวันนี้ทุกคนคืออะไรรู้ไหมท่านผู้ชมเฮ้ยมารีบสร้างไปไหนฮะทุกคนดูก่อนนี่ครับภารกิจเราวันนี้คือเราจะ
ตั้ง
renovate บ้านหลังนี้นะครับคือไม่ใช่บ้านเขาเรียกอะไรพีระมิดใช่ไหมทุกคนเราจะรีเราจะ
อย่า
renovate หรือว่าทำแบบพีระมิดเนี่ยให้เป็นบ้านไม้ทุกคนเข้าใจไหมฮะเพื่อความเท่อลังการนะครับมาดูกันว่าเราสามารถทำได้หรือเปล่านะครับมาเริ่มสร้างกันเลยดีกว่านะครับท่านผู้ชมที่น่ารักน่า
อ่ะ ย่า
love ทุกท่านนะครับผมก็วันนี้เราจะมาสร้างดูครับทุกคนคิดว่ามันจะสวยไหมทุกคนก็อย่าลืมใครไม่ใช่ดิอย่าลืมเขาเรียกไงนะถ้าสมมติอ่าสร้างเสร็จแล้วนะครับทุกคนก็อย่าลืมพิมพ์ให้คะแนนด้วยละกันนะครับว่าคะแนนเต็มสิบเนี่ยทุกคนให้บ้านหลังนี้เท่าไหร่นะครับท่านผู้ชมว้า
ให้ร้อยเลยครับ
ว จะบอกเลยว่านาทีนี้ไม่มีใครไม่รู้จักทันจิโร่นะครับหรือว่าสึนามิทันจิโร่ของเรานะฮะโอเคครับคุณไม่รู้จักแล้วคุณ
ผม
noob ยังไงครับวูวู
ไปเคลียร์ระเบิดเหรอ
<laughs>
เออปลาปลาล้อเล่นปลาล้อเล่นเคลียร์เลยบูวูเอ้ยปลาเออปลาลืมไปเลยปลาลืมไปเลยปลาตั้งเอาระเบิดออกใช่ไหมครับทุกคนเพราะว่าทุกคนรู้ใช่ไหมครับว่าพีระมิดเนี่ยมันจะมีจุดที่สามารถทำระเบิดได้นะครับเพราะว่าเคียเนี่ยเป็นคนที่ชอบระเบิดบ่อยมากในพีระมิดนะเออเคียมัน
โยโยโยบูบุลี่
noob ไงวูวูเคียตัวตายวูวูเคียทุกคนครับก็อย่าลืมกดไลค์นะครับเพื่อสงสารเคียนะฮะเคีย
ฮะ ฮะ
noob เกินโอเคเดี๋ยวเราจะไปดูข้างในกันนะค่รับว่าเป็นยังไงนะฮะพี่ป้าเป็นไงบ้างเราจะลงไปข้างล่างยังไงดีฮะอ๋อบาจะทำเป็นบันไดวนใช่ไหมบันไดวนที่เหมือนไก่บางคนทำเมื่อ
ไม่ใช
ท
เขาก่อนใช่ไหม
หมัดเต้า
เฮ้ยผมไม่ได้หมายถึงคุณเลยเคียเออนะครับทุกคนก็ใครที่ใครใครทุกคนมีใครรู้บ้างครับว่าทันจิโร่เนี่ยมีปานวาลีทั้งหมดกี่กระบวนท่าอยู่ในคอมเมนต์แล้วกันนะครับผมรู้เกียกี่กระบวนท่าแต่ผมจะไม่เฉลยให้คนดูแต่เฉลยกันเองแล้วกันนะครับทุกคนคอมเมนต์เลยนะครับว่ากี่กระบวนท่านะครับ
เฮ้ยจริงๆคนจริงๆคนไม่รู้
รู้อ่าคุณเดียวผมอ่าอ่าอ่าคุณเดียวผมอ่าคุณมาตั้งกับผมไหมคุณละห้าร้อยไหมว่า
ำห้าร้อย
เออ
พี่แซม
ใครถูกจอกเล่นเล่น
เออ
ห้าร้อยกระบวนท่า
เดี๋ยวเดี๋ยวอันนั้นอันนั้นกระบวนท่าหรือบทกวีมันนะเยอะชิบหาย
อุ้ย
เอาเหรอ
เยอะจัดอะเออใช่ครับเฮ้ยเราจะเปลี่ยนทุกอย่างเลยทุกคนครับพีระมิดทุกคนเห็นไหมมันเป็นทรายแข็งๆใช่ไหมเกียแบบเอาปลาหัวหมายังแตกนะครับเราจะเปลี่ยนทรายหัวทรายหัวหมาไม่ใช่ทรายที่แข็งๆแบบนี้ครับเราจะเปลี่ยนให้เป็นไม้หมดเลยนะครับทุกคนเข้าใจไหมฮะเออแล้วคนพูดมาผมไม่ชอบไอ้ไอ้ไอ้อะไรคำว่าไม้ไม้เลยนะไอ้ไม้เฟยเกมเมอร์อะไรผมไม่ชอบเลยนะหยอกเล่นหยอกเล่นหยอกเล่น
ไม่ อันนี้อันนี้ส่วนตัว
ไม่คุณไม่พลาดพิงว่ะดิครับดูดิโอ้คุณไม่หัวโล้นว่ะคุณไม่หัวโล้นเออเอ้ยทุกคน
อันนี้อันนี้ส่วนตัว
จริงผมเป็นคนไม่ดินทาใครนะครับเออไม่เกี่ยวนะครับทุกคนเออนะครับก็วันนี้ทุกคนอาจจะงงนะครับเพราะว่าพี่ปาไมค์แปลกๆนิดนึงเพราะว่าพี่ปาเล่นไมค์โน้ตบุ๊กนะฮะซึ่งจากไมค์เขามีปัญหาบ่อยนะว่าจะเป็นอินเทอร์เน็ตหรือเป็นไมค์โอ้ไมค์ noob เกินนะครับไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
ไม่หรอกค่ะมันจะดีเฉพาะในคลิปพี่เท่านั้นนะคะถ้า
พี่แซมทำไมเราไม่ใช้เวอร์ดิตอ่ะ
นั่นดิ
อยากฟังเสียงคลิปพี่แบบเสียงพี่ดีๆนะคะก็ต้องไปดูช่องลาเอลนะคะ
คอย อ๋อครับผม เอ้ยช่องไซ ช่องเขียวยานะครับช่องเขียวยาช่องเขียวยาช่องเขียวยา เรื่องเอ่ยก็อย่าลืมก็อ่ะ
ก็คือจะได้ยินเสียงฟังแบบอันแบบ
ชัดเจนใช่ไหมเออ
มันชัดเจนแล้วก็แบบเสียงเพราะน่ารักด้วยนะทุกคนนะ
โอ้ โอ้หรอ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  ก็ก็นะครับทุกคนก็อย่าลืมถ้าใครอยากดูช่องติดตามช่องเคียวยะกับลาเฟลนะก็อย่าลืมติดตามช่องไซโคนะครับเพื่อที่เห็นเคียวยะกับเพื่อเพื่อที่เห็นเคียวยะกับปาลาเฟลนะอยู่ในช่องบ่อยๆอ่ะ
เออโกรธแล้ว
เอาถูกไหมถ้าสมมติท่านผู้ชมไม่ติดตามช่องไซโคทุกคนจะเห็นเคียวยะกับปามาช่องพี่ได้ไงล่ะเออ
ไม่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 
ไม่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 
ไม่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 นี่ห้องนอนผมไม่ไม่ไม่นี่ห้องนอนผม
ไม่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  ไม่ไม่ไม่
อะไรวะเนี่ย โอเคเราเอาแบบเดียวทุกคนครับก็คือว่าห้องเนี้ยไอ้สี่เหลี่ยมเล็กขนาดนี้คือว่าเราควรทำอะไรดีไหมทำทำเราทำอะไรได้มั้งไหมทำห้องนอนคุณไหมห้องนอนคุณ
ห้องน้ำ ไอ้ห้องนอนเล็กจังวะ
เรียกว่าของคุณเนี่ยของคุณก็เล็กอยู่แล้วไงมันถึงจิตใจ้อ่ะคุณไม่จิตใจเล็กเกินดูดิจิตใจอยากกระด้างไม่มีเมตตาข้าทาสบริวารนี่งงสิงงสิอ่ะถ้าไม่ดูอะไรนะบุพเพสันนิบาตนี่ไม่รู้นะโอเคเดี๋ยวเรามา
ห้องนอนเล็กจัง เฮ ย วาด
ทำมันเล็กเกินอ่ะผมว่ามันเล็กเกินนะจริงเลยผมคิดทุกคนคิดว่าห้องนี้มันทำอะไรได้ไหมทุกคนคือสองอย่างนี้มันเล็กใช่ไหมทุกคนเอาใช่ไหมเดี๋ยวฮะโอเคนั่นเราจะนั่นผมขออนุญาตเปลี่ยนพีระมิดให้กลายเป็นไม้ก่อนแล้วกันทุกคน let's go เห็นไหมทุกคนนะบอกเลยว่าบ้านของเราเริ่มสวยขึ้นแล้วใช่ไหมล่ะท่านผู้ชมครับทุกคนคุณตอนแรกคุณผมว่าหลายคนกำลังคิดเฮ้ยแม่งเอ้ยพี่แจ๊แม่งสร้างบ้านกากว่ะเอาไปห้าคะแนนพออะไรเงี้ยแต่พอเห็นบ้านตอนนี้อ่า
ใช่ พี่แซม น้องน้องทำคนเดียวน้องทำคนเดียวเมื่อกี้
สวยใช่ไหมล่ะครับทำคนเดียวอะไรยังไม่เห็นทำเลยทุกคนนะพี่ปาเขายืนนิ่งทุกคนเห็นไหมเออดูอีกแกดูดิวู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 
กำลังหาเฟอร์นิเจอร์อยู่ถ้าทุกอ่าถ้าน้องไม่หาทุกคนก็ไม่มีเฟอร์นิเจอร์ใช้นะคะไง
อ๋ออ๋อ โอเคทุกคนครับขอโทษนะครับเคียะคุณทุกคนครับทุกคนพิมพ์คอมเมนต์ด่าเคียะเลยเพราะว่าเคียะเป็นคนนิสัยไม่ดีทำให้เคียะให้คุณบาเขาว่าคุณเสียใจนะครับทุกคนก็อย่าลืมพิมพ์ด่าเคียะนะครับอืมโอเคทุกคนมาเรามาคุยเรื่องการ์ตูนกันบ้างดีกว่าทุกคนครับทุกคนรู้ไหมครับว่าทันจิโร่เนี่ยความจริงแล้วใช้ปานวาลีแต่เคียะใช้ปานอะไร
เป็นตัวร้าย
นะ
ปานยาอ่อน
แก
มายาโอ
ผม ผมว่ายังไงผมว่ามุกนี้ยังไงแม่ก็เล่นได้ยาวอ่ะ
ดู
ผมชอบจังเลยอ่ะทุกคนนะฮะเคียะก็ใช้เป็น
หยาบ
ตรงนี้ก็จะเป็นห้อง
คนใช้ปานยาอ่อนนะ
เออ
ห้องรับแขกนะคะที่แบบว่ามาจากพวกปากีสถานหรืออินเดียอะไรอย่างนี้นะคะ
ถ้าถ้า แล้ว แล้ว ไม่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 คนที่มารับแขกนี่เนี่ยคือคนที่มาจากตระกูลอ่า อุชินยะ งงสิ
ชิ้น
นี่ทุกคนนะครับผมคิดว่าผมจะปูข้างล่างเนี่ยทุกคนเห็นพื้นตรงนี้ปะมันห้องความจริงมันเล็กเกินไปใช่ไหมทุกคนใช่ครับเราจะ renovate ให้มันใหญ่ขึ้นนะครับเพราะว่าห้องล่างเนี่ยปาข้างล่างไอ้ตรงที่เราชอบเปิดกล่องกันแบบเพื่อแบบกล่องพวกเพชรอะไรเงี้ยเราจะทำเป็นห้องอะไรดีข้างล่างเนี่ยเพราะพี่คิดว่ามันเราทำให้ใหญ่กว่าเดิม
ห้องห้อง
ห้องมืดมิดมากเลย
ให้ห้องห้องที่แปลว่าเคียวยะนะครับทุกคนเนาะเพราะเคียวยะคือหมาวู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 
คุณยะคุณโดนล้อแล้วคุณคุณทำไง
วูวูวู วูวูเออทุกคนรู้ไหมครับว่าเขาหรือว่าปีหน้าหรือปีประมาณปีปีหน้าหรือสองปีหน้านะที่เขาบอกว่าจะมีดาบพิฆาตอสูรภาคใหม่มาทุกคนเป็น
แรงเลย
The Movie นะฮะไม่รู้ปีไหนนะครับสักปีหนึ่งแต่บอกเลยว่ามันจะมาเร็วๆแน่นอนเขาแบบมีประกาศประกาศแล้วนะครับประกาศ
อืม ภาคใหม่นะคะก็คือพากย์ไทยนั่นเองนะคะเย้
ใช่ครับผมพากย์ไทยนะฮะโอ้โหภาค
เย้
ใช่ไหมใช่ไหม
ที่ดีที่สุดคือพากย์ไทยนะฮะไม่เอาครับผมผมจะดูผมจะดูผมอ่านซับฮะผมผมทีมอ่านซับเออทุกคนอยากรู้อ่ะทุกคนเอออยากอยากอยากถามคนดูนะคนที่คนที่เป็นเด็ก
ใช่ ไปทำอะไรนะคะ
คนที่เป็นเด็กอ่ะทุกคนผมอยากเห็นเพราะหลายคนก็แบบอายุแบบประมาณแบบ
หล่อนอะ หยอกหยอกหยอกไอ้คุณขุดกำแพงตรงนี้
ผมอยากรู้ว่าเด็กสมัยนี้นะครับท่านผู้ชมเนี่ยดูซับไทยหรือพากย์ไทยกันทุกคนลองคอมเมนต์นะครับทุกคนเออ
ดูตรงนี้แทนไม้เลยตรงเนี้ย
ไม่ดูครับ
ปาคิดว่าปาคิดว่าคนดูเขาดูพากย์ไทยหรือซับไทยกันครับปาคิดว่าท่านผู้ชมเนี่ยหรือว่าเด็กๆน้องๆที่ดูทางบ้านนะครับชอบดูพากย์ไทยหรือซับไทยกันสำหรับผมนะผมชอบดูซับไทยคนดูชอบทุกคนชอบดูพากย์อะไรครับ
ซับไทยอันดับหนึ่งครับชอบซับไทย
อ่าทุกคนลองคอมเมนต์แล้วกันนะครับว่าชอบดูอะไรนะผมผมเป็นคนที่ชอบเสียงญี่ปุ่นอยู่แล้วนะครับเคยะเนี่ยชอบดูญี่ปุ่นบ่อยมากเลยนะครับ อะไรอะไรคุณพูดอะไรของคุณ
<laughs>
ไม่เอาคุณเคยะคุณชอบชักจูงเด็กอ่ะแบบ
นะ เออชักจูงเนี่ยกูกูชอบชักเด็กว่ะดูดินิสัยไม่ดีเลยเออโตมาเนี่ยโตโต
เออเป็นผู้ใหญ่ที่ นิสัยไม่ดีไม่ชอบเลย
ไอ้พวกบูไอ้พวกบูลลี่
และคุณรู้ไหมว่าพ่อแม่เด็กทางบางคนท่านผู้ชมทางบ้านเนี่ยเขาดูด้วยอยู่ข้างๆไงบางคนเขากินข้าวไปดูไปแล้วมีพ่อแม่แกบอกกำลังกินข้าวกับครอบครัวแล้วคุณพูดอย่างนี้เหรอคุณนิสัยไม่ดีเพราะนั้น
นิสัยไม่ดีอ่ะ
ไม่หมายถึงที่ชอบฟังเสียงญี่ปุ่นเพราะว่าเสียงมันแบบเท่มันหล่อ
ไม่ทันแล้วไม่ทันแล้วผมผมผมด่าคุณเยอะแล้วไม่ทันแล้ว
อ๋อ แค่ดูไม่ทันแล้วนะ
เออไม่ทันแล้วไม่ทันแล้วแล้วคนก็นะครับคุณที่คุณยาไม่รู้จักหลายคนที่อาจจะไม่เข้าใจก็ไม่ไม่ต้องเข้าใจต่อไปนะครับอย่าไปค้นคว้าเลยนะครับเคยะเอาง่ายเลยเคยะคนคนคนไม่ดีนะฮะเออ
อ่า
แต่ฉันแล้วฉันเลือกอะไร
ใช่ทุกคน
กูชั่วเกินอ่ะ
ก็ได้
อย่าไปเล่นด้วยนะทุกคนโป้งเลย
ดูดิโวโวโวโป่งโป่งโป่ง
โป้งโป้ง
เออทุกคนครับช่วงนี้รู้สึกว่าเขามีประกาศล็อกดาวน์หรือแบบเกี่ยวโควิดเยอะนะครับก็พยายามอย่าไปนอกบ้านบ่อยนะครับอย่าไปเล่นกับเพื่อนบ่อยนะอยู่บ้านไว้ตอนนี้จะดีมากเลยแล้วก็เรื่องวัคซีนนะครับถ้าเลี่ยงได้ก็อย่าเพิ่งฉีดนะฮะจะดีมากเลยนะครับอืมอันนี้จริงๆนะเพราะวัคซีน
ค่ะ
อันนี้จริง
ผมบอกเลยนะวัคซีนมันไม่ค่อยดีนะครับตอนนี้นะเออวัคซีนนะเพราะว่า
วัคซีน
ค่ะ
เพราะว่าหลายคนนะครับป่วยเรื่องวัคซีนเยอะมากเลยนะครับใครที่กำลังจะแบบให้พ่อแม่ฉีดก็บอกกันว่าแบบพ่อแม่เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยคิดดีก่อนนะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยวัคซีนมันแพงด้วยเฮ้ย
ค่ะ ใช่นะคะ
มันมันมันยังไม่ค่อยดีนะครับก็อย่าเพิ่งฉีดกันนะครับทุกคนนะเอออันนี้ผมเตือนด้วยความหวังดีนะครับอืมนะฮะโอเคเดี๋ยวไม้สีส้มตรงนี้ผมว่าผมจะเปลี่ยนเหมือนกันทุกคนนะเปลี่ยนเป็นเป็นไม้ประมาณนี้แล้วกันนะครับเพราะว่าเราจะ
ใช่
renovate ใหม่หมดเลยนะครับเราจะไม่มีความเหลือเป็นความพีระมิดเราแค่รูปร่างเหมือนเฉยนะฮะเหมือนหน้าตาเคยะนะครับเราจะเปลี่ยนหน้าตาเคยะเนี่ยความบื้อของเขาก็อยู่เหมือนเดิมแต่แค่หน้าตาเปลี่ยนไปนะประมาณนั้นนะแล้วคุณจะปาให้ผมเพื่ออะไรผมมีแม่งผมมีผมมีซอฟแพกอ้า
อ้าว
เอ้าผมทำคิวคุณไม่ได้นี่หว่ามาทุกคนครับเราเริ่มมาประกอบห้องนอนดีกว่านะทุกคนผมได้ทำการเปลี่ยนฝาผนังนะครับให้เป็นลวดลายประมาณนี้เลยเหมือนบางคอสนะครับทุกคนโอเคมาเราเริ่มมาวางเตียงกันนะทุกคนเตียงผมเนี่ยแน่นอนครับผมต้องเป็นสีแดงนะฮะเราจะทำทั้งหมดคือห้องนอนมันใหญ่เกินใช่ไหมทุกคนแน่นอนนะฮะผมจะทำทั้งหมดสามโซนนะครับทุกคนโซนมันมันมีทั้งหมดสี่ฉากใช่ไหมทุกคนมีทั้งหมดอ่าสามโซนห้องนอนอีกหนึ่งห้องอีกหนึ่งโซนเนี่ยเป็นโซนอ่าห้องนั่งเล่นนะครับห้องนั่งเล่นส่วนตัวอะไรประมาณนี้ทุกคนนะแบบว่าแบบเราควรมีห้องนั่งเล่นส่วนตัวแต่ละคนนะเออประมาณนี้นะครับโอเคมาอันนี้คือโซนห้องนอนแต่ละคนนะทุกคนจะมีสีดำฟ้าแดงอะไรว่าไงไม่มีปัญหา
อืม พี่แซม น้องอยากฆ่าคุณว่ะ
เฮ้ย ทำไมเคียคุณดูนะครับทุกคนนะครับเคียว
คุณพยายามก่อกวนในการทำงาน
ดูดิเคียไปก่อกวนในการสร้างทุกคนนะครับถ้าถ้าทุกคนทุกคนไม่ต้องแปลกใจนะถ้าทุกคนเห็นคลิปเนี้ยออกช้าเกินหรืออะไรช้าเกินนะครับโทษเคียวยานะ
ฮะ
ใช่ใช่นะเพราะคุณเชลยะเลยนะทุกคน
ครับว่าเพราะเคียวยาเนี่ย ใช่แล้วทุกท่านผมอาจจะลงคลิปน้อยมากนะครับไม่ได้ลงบ่อยเพราะว่าเคียวยานะครับในใช้ในการก่อกวนนะฮะเออครับเป็นคนที่กวงมากเล่ยนะฮะ
ว้ายมาแล้ว ใช
พยายามผิดตลอด
อืมใช่
ให้แท็กให้ให้แท็กใหม่ทุกคนครับขึ้นสถานะเคียวยาผิดตลอดนะทุกคนให้แท็กใหม่
ใช่คุณ
พี่ทำอะไรไม่ได้
บ้าบอ บ้าบอสิ้นดีเฮ้ยดูดิเฮ้ยโต๊ะนี่สวยจังเลยผมชอบจังเครื่องแป้งแบบใหม่ทุกคนครับเออว่ะผมว่าโอเคผมว่าพี่ปาเขาต้องชอบแบบนี้แน่เลยโต๊ะเครื่องแป้งแบบแบบนี้อ่าผมชอบชัวร์เดี๋ยวลองดูอ่าน่าชอบเลยครับทุกคนถ้าไม่ชอบก็ให้เขาทุบวางเองแล้วกันนะครับโอ
ไม่เชื่อ
เก่งนี่
เคประมาณนี้ครับโอเคเดี๋ยวเรา
ก็เก่งนี่
หาตู้เสื้อผ้าก่อนตู้เสื้อผ้ามันอยู่เมนูไหนปาซังมันมีบอกว่าเวอร์ชันนี้ผมลืมดูเลยฮะทุกคน
ฮะมีค่ะ
ตู้เสื้อผ้าเออเป็นหนึ่งเอาผมอ่ะผมตกแต่งห้องนั่งเล่นก่อนแล้วกันทุกคนครับแน่นอนครับผมเราต้องมีทีวีครับแล้วก็มีซาโฟหรือว่าโซอะไรเงี้ยโซ
เออโซฟราน
อ่าเนี่ยผมโซฟานะครับโซฟาโซฟาเดี๋ยวเออแล้วนี่อันนี้คือ
ตู้เสื้อผ้าเวอร์ชันนี้ไม่มีเหรอ
ไม่มีไม่มีเลยเจ้าค่ะไม่มีเลยนะฮะไม่มีเลยตู้เสื้อผ้านะครับ
เออว่ะจริงด้วย
โอเคนี่อันนี้ก็จะเป็นห้องนั่งเล่นของเรานะทุกคนโอเคนั้นผมขออนุญาตทำโซนแต่ละโซนก่อนนะทุกคนครับประมาณนี้อ่ะอันนี้คือโซนอันนี้อาจจะเป็นโซนของผมโซนห้องนอนผมนะครับประมาณนี้โซนขยะก็อาจจะติดฝาผนังเล็กน้อยอ่ะตรงนี้อ่ะประมาณนี้
เวอร์ชันนี้ไม่มี ค่ะ เดี๋ยวน้องจะติดไฟแล้วนะ
ได้เลยติดไฟแล้วก็ตรงนี้อาจจะเป็นโซนห้องนอนพี่ปานะครับอันนี้อันนี้แยกก่อนอันนี้ของของเคียวยะอ่ะประมาณนี้ของปาก็น่าจะประมาณประมาณนี้ประมาณนี้อ่ะประมาณนี้แล้วกันไม่รู้ไปแบ่งไปเถอะ
เอาให้กว้าง
ชิบหายแล้วของปาแม่งเล็กสุดเลยแม่งเพราะมันมีโซฟาเนี่ยโอเคไม่เป็นไรครับ
เห็นไหม
เราพยายามทำอยู่โอเคพยายาม พี่พยายามทำให้มันกว้างอยู่นะใช่ไหมท่านผู้ชมเออไม่รู้ต้องเป็นพยานนะครับ
ไม่เชื่อไม่เชื่อไม่เชื่อ
เฮ้ย
เอาห้องให้พี่แซมมาแทนของห้องน้องห้องน้อง
ดูดิ ห้องนอกห้องนอกคืออะไรห้องนอกห้องนอกคืออะไรห้องนอกทุกคนพี่ปาเขา
ห้องนอกห้องนอก ห้องนอก
ห้องน้อง
ออกภาษา เด็กเด็กโคราชออกแล้วฮะเด็กโคราชเด็กโคราชสำเนียง
เออไปละไม่คุยได้ละ
สำเนียงเด็กโคราชมาแล้วทุกคนหยอกหยอกหยอกทุกคนโอเคงั้นเดี๋ยวผมขออนุญาตทำห้องนอนเสร็จเดี๋ยวเราเรามาทำอะไรเรียบร้อยอีกทีนึงกันทุกคนเดี๋ยวมาให้ดูว่าเออตกแต่งเพิ่มเติมเดี๋ยวขอตกแต่งแบบพวกแบบวอลเปเปอร์เรียบร้อยก่อนแล้วกันโอเคทุกคนครับเดี๋ยวเรามาตกแต่งเฟอร์นิเจอร์ห้องป่าพี่ป่านะทุกคนก็อย่าลืมเลยพี่ป่าก็น่าจะมีตู้เสื้อผ้านะประมาณนี้อันหนึ่งนะครับแล้วก็ต้องมีผมคิดว่าน่าจะเป็นโต๊ะคอมประมาณนี้อ่ะน่าจะประมาณนี้แล้วก็มีคอมพิวเตอร์ตรงนี้นะครับอ๋อมันต้องอ่าทุบตรงนี้ก่อนทุกคนเพื่อนี่คือสูตรแล้วเราก็ต้องวางคอมพิวเตอร์ตรงนี้ก่อนใช่ไหมแล้วก็วางโต๊ะคอมที่นั่นดื่มอย่างเงี้ยนี่
อืม ห้องปีศาจมันต้องมีปีศาจ
นี่ประมาณนี้ทุกคนครับห้องพี่ปาเขาจะใหญ่หน่อยครับเพราะว่าเนื่องจากเขาชอบบ่นนะฮะเมื่อกี้ห้องปีศาจเดี๋ยวเดี๋ยว เนี่ยแล้วก็เราวางเปียโนให้แล้วกันแล้วก็มีอันนี้แล้วกันครับมีอ่าเป็นเก้าอี้เมื่อกี้เก้าอี้เก้าอี้ไปไหนวะเก้าอี้เปียโนที่ผมดูเมื่อกี้ทุกคนเก้าอี้เปียโนอ๋อมันหายไปไหนแล้วอ่ะเปียโนเปียโนเอาเป็นว่าเดี๋ยวเพิ่งนั่งแล้วกันนะทุกคนยืนไปก่อนอ๋อเจอแล้วเนี่ยมันอยู่ในมือผมด้วยโอเคประมาณนี้แล้วก็มีภาพประมาณนี้ทุกคนโอเคห้องบางก็เสร็จแล้วประมาณนี้ผมผมบอกเลยว่าเฟอร์นิเจอร์เยอะจัดๆเลยโอเคนั่นเดี๋ยวผมสามคนเนี่ยขออนุญาตทำบ้านให้เสร็จก่อนแล้วก็เดี๋ยวเรามารีวิวให้ท่านผู้ชมได้ดูว่ามันสวยและเวอร์วังอลังการงามสร้างขนาดไหนทุกคน
อืม ฉันโกรธนายแน่
let's go มาครับทุกคนบ้านของพวกเราสามคนก็เสร็จเป็นที่ร้อยเรียบหรือเรียบร้อยแล้วนะครับทุกคนเรามาดูเดี๋ยวว่ามีอะไรบ้างทุกคนดูดิทุกคน
ใช่แล้ว
เย้
ดูเห็นไหมครับโอ้โหพีระมิดดูดิจากพีระมิดกากๆนะครับกลายเป็นพีระมิดกากกว่าเดิมนะครับทุกคนไม่ใช่ครับหยอกเล่น
เท่
ใช่
มันดูเท่กว่าเดิมเห็นไหมโคตรจ้าบอะทุกคนดูดิเห็นไหมประมาณนี้เลยนะครับก็จะแบบมีน้ำข้างนอกด้วยทุกคนนะมีแบบน้ำไหลนะฮะแล้วก็มีถังขยะเรียบร้อยครับทุกคนแบบ
โอ้ว่ะ
ไง
โอ้โหมีที่นั่งด้วย
ข้างๆนี้สองอันนี้ก็คือเหมือนเป็นจรวดอ่ะ
ใครทำใครทำใครทำ
เนี่ยทำแบบข้างนอกอะเท่ว่ะเออขวามือเหมือนจรวดเลยนะทุกคนนะแบบเหมือนมันมันป้องกันทุกอย่าง
ใช่เหรอ
ใช่
นะทุกคนนะมาเราดูข้างในดีกว่านะมารีวิวทุกคนตรงนี้ไหมทีนี้มีความแบบเย็นฉ่ำนะบ้านเราเย็นฉ่ำเลยเพราะทะเลทรายมันร้อนนะทุกคนเนาะเห็นไหมแค่
ใช่
ผมได้บ้านผมแล้ว
เข้าหน้าบ้านก็เย็นแล้วอะมาเราดูกันนะทุกคนครับเราเข้าทางนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับทุกคนอันนี้แค่แบบว่าเอาไว้เดินออกข้างนอกเฉยๆนะครับ
อ๋อข้างๆเหรอพี่แซม
ใช่ข้างๆนี่เดินออกข้างนอกเฉยๆไม่มีอะไรนะฮะมาเดี๋ยวเรามาดูตรงนี้นะทุกคนครับ
ไม่มีอะไรขึ้นมาชมวิวกันเฉยๆนะคะ
ใช่แล้วห้องกลางนะครับส่วนกลางเราแน่นอนครับผมนะส่วนกลางก็จะเป็นห้องนั่งเล่นนะครับจะมีเปียโนนะครับมีทีวีเรียบร้อยนะครับมีนาฬิกาออกมาเริ่มเลยนะครับไม่รู้ว่าเอาไว้เอาไว้ทำไมนะฮะโคตรเยอะนาฬิกาบ้านเราเยอะมากเลยนะเออนี่เป็น
ใช่ที่สองอันใช่
เราได้ตรงต่อเวลาไง
นาฬิกา นู่น นู่นก็นาฬิกานาฬิกาโคตรเก่าใช่ปะ แล้วจะมีแบบพวกศิลปะต่างๆนะครับของตกแต่งเต็มไปหมดเลยนะครับ
คือนาฬิกานี่ไปยืมเพื่อนมานะคะ
เดี๋ยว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 อันนี้แม่อันนี้ไม่คุยแล้วกันนะฮะในช่องบิดโอเคแล้วตรงนี้จะเป็นห้องครัวห้องครัวมินิมอลนิดนึงแล้วกันประมาณนี้ครับแล้วก็ตรงนี้จะมีส่วนของ
อืม
<laughs> หล่อเท่หล่อเท่ห้องลับห้องลับห้องลับหล่อเท่
เออ
นะครับไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
เหรอจี
แล้วก็ตรงนี้ก็ประมาณนี้ไม่มีอะไรครับผมข้างๆก็สามารถเดินออกได้เลยนะครับ
อ่าตรงนี้มีห้องน้ำเล็กด้วยนะคะ
มา ไหนตรงไหนอ๋อ
อุ้ย
สำหรับแขกเข้า
นี่หรออ๋อห้องน้ำเล็ก
ไปโรงแรมมาห้องน้ำด้วยกัน
ห้องน้ำ
ห้องน้ำเอออันนี้คืออะไรอันนี้กล้องวงจรปิดเหรอติดเหมือนกล้องวงจรปิดเลยไหม
ไม่ใช่เหมือนฝักบัว
ติดกล้องวงจรปิดเลยอ๋อฝักบัวโอเควันนี้มาเราไปดูชั้นสองนะทุกคนครับชั้นสองเนี่ยก็จะเป็นห้องน้ำใหญ่เลยนะครับทุกคน
จะอาบก็อาบไปเถอะ ก็เป็นห้องน้ำใหญ่
นี่เรามีผ้าม่านปิดด้วยสามารถเปิดผ้าม่านได้เลยนี่เห็นไหมว่ามีผ้าม่านปิดเห็นปะนี่ก็จะมีเป็น
อู้
ใช่
โถส้วมนะครับมีพวกอ่างเรียบร้อยนะมีอ่างน้ำเรียบร้อยนะครับประมาณนี้เลยนะทุกคนบอกเลยว่าแบบอันนี้ห้องน้ำห้องน้ำใหญ่สุดแล้วอันนี้เป็นห้องน้ำรวมในบ้านนะประมาณนี้โอเคไป
อ่าลงไปข้างล่างกันพี่แซมลงไปข้างล่างเร็ว
ห้องห้องนอนเนี่ยเดี๋ยวผมแนะนำเองเพราะว่าผมเป็นคนจัดแต่งเรียบร้อยนะครับ
ใช่ห้องนอนนะพี่แซมลงไปเลยพี่แซม
ช่วยด้วย
เดี๋ยวเดี๋ยวคืออะไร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 
ลงทุนมาก
เราเรากัน
มานี่มานี่ โอเคครับทุกคนมาชั้นสุดท้ายนะครับ
ให้พี่แซมเดินลงไปก่อน
ได้เลยชั้นสุดท้ายเนี่ยจะเป็นเกี่ยวกับห้องนอนนะครับทุกคนห้องนอนของเราเนี่ยก็จะแบบประมาณนี้มันจะมึนๆนิดนึงนะทุกคนลงลึกหน่อยนะครับก็ทุกคนแคทรู้ไหมว่าก่อนหน้านี้มันเป็นอะไรจำจำกล่องที่มันเราจะเปิดกล่องได้ไหมนั่นแหละครับอันนี้คือที่เกิดกล่องเว้ยเป็นไงสวยเดิมปะสวยเดิมปะ
อ๋อที่นี่ที่ไหน อ่า อ๋อ ระเบิดทีจะสวยเลยนะ
เออมันแตกต่างเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่มีมีครับก็ส่วนกลางเนี่ยตรงนี้ลงมานะครับข้างล่างเนี่ยจะเป็นห้องอ่าห้องห้องของห้องนั่งเล่นของเราไปเลยแล้วกันนะครับตรงนี้เนาะห้องนั่งเล่นนะครับแล้วก็ตรงเนี้ย
ใช่ห้องนั่งเล่นนะคะ
ซ้ายมือนะครับแคมมันเดียวซ้ายสุดนะครับจะเป็นห้องพี่ปานะทุกคนประมาณนี้เลยที่ผมรีวิวไปนะก็จะมีแบบเฟอร์นิเจอร์ครบพร้อมมาทุกคนมีคอมมีโนเอ่อมีเปียโนมีวาดภาพแล้วก็จะมีแบบมีเอ่อตู้เสื้อผ้ามีเตียงโอ้โหมีแบบโหของคุณเนี่ยครบอ่ะทุกคนครบมากนะห้องนี้ห้องใหญ่สุดแล้วแค่ในห้องเราอ่ะโอเคโอเคไม่เป็นไรครับทุกคนไม่เป็นไรครับดูนะทุกคนครับห้องผมนะครับก็ประมาณนี้จะเป็นสีแดงนะครับจะมีแบบพวกคอมนะครับมีตู้เสื้อผ้ามีประมาณนี้ก็เหมือนห้องพี่ปาเลยแต่ว่าอาจจะเล็กกว่าแคบๆนิดนึงนะครับประมาณนี้แล้วก็ห้องผมเนี่ยกับห้องเคียติดกันเลยนะทุกคนก็จะเล็กเรื่อยๆนะฮะเล็กลงเรื่อยๆรู้สึกว่าห้องเคียมัน
<laughs>
ใหญ่กว่าผมบอกว่าเออใหญ่กว่าผมนี่หว่า
ใช่ใช่อ๋อ
เออห้องเคียก็ใหญ่กว่าผมนี่ครับไม่เอาไม่ไม่เอาก็อย่างเงี้ยอ๋อมันติดใช่ไหมไม่เป็นไรไม่เป็นไรประมาณนี้ห้องเคียก็ประมาณนี้นะครับทุกคนก็โอเคสำหรับบ้านหลังนี้ทุกคนคิดว่ายังไงกันบ้างครับสำหรับพีระมิดกากๆนะครับที่เรา renovate ให้มันสวยกว่าเดิมประมาณนี้ก็ทุกคนอย่าลืมคอมเมนต์ให้
มันมีความพัฒนามากขึ้น
ใช่ใช่ทุกคนอย่าลืมคอมเมนต์ให้คะแนนนะครับว่าบ้านพีระมิดกากๆตอนแรกนะครับตอนนี้มันโหดกว่าเดิมทุกคนคิดว่าเป็นยังไงอย่าลืมคะแนนเต็มสิบให้เท่าไหร่อย่าลืมคอมเมนต์นะครับทุกคนโอเคเดี๋ยวทำไมคุณหน้าตาเป็นไงทุกคนดูครับทุกคนดูอ่ะในบาร์ลองใส่ในบาร์ลองใส่ลองใส่เดี๋ยวพี่ลองใส่บ้างพี่ลองใส่บ้างวันนี้เอ้ยทุกคนดูดิหน้าตาผมตอนนี้เดี๋ยวนะเห็นน้ำอะไรแปลกๆเฮ้ยทุกคนเฮ้ยสึนามิทันจิโร่มาแล้วทุกคนดูดิ
มาแล้ว
เฮ้ย เดี๋ยวนะเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมผมต้องปรับไปนี่ก่อนทุกคนปรับแบบเดี๋ยวปรับให้มานี้ให้มันดูสวยเดิม
ก็ คนแล้วประตูแล้วประตูประตูประตู
ดูดิ หน้าทันจิโร่มาแล้ว
ประตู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 
ประตูประตูอ่ะนี่ประตูไปเลยประตูรู้สึกว่าตอนแรกผมวางไม่ใช่หรอใครเอาออกมาเนี่ยไปเลยนะอุ้ยทุกคนดูโอเคไปใส่ก่อนใส่ก่อนฮึบฮึบใส่ไปใส่เฮ้ยใส่ไม่ทันจิบหายแล้วมันเข้าไปเข้าไปแล้วมันเข้าไปแล้วมันเข้าไปแล้วมันเข้าไปแล้วไปแล้วทุกคนสึนามิเต็มบ้านเลยทุกคน
เอามาวางทันละอ้าว
ทันจริงเหรอทันจริงเหรอนี่ทันจริงทันจิโร่เลยทัน
มันมันมันมีวิธีมันมีวิธีทุกคนเราต้องจ้องวางฟองน้ำ
เออว่ะฟองน้ำสปองสปองรีบวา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 ง
เอ้าฟองน้ำเวอร์ชันนี้มันไม่ทำงาน
ใช่ว่าใช่ไหมทำนามคือสึนามิอ่ะสึนามิมันทันจิโร่มันโหดเกินเคยะใช่ไหมเนี่ยเราวางประตูทันจริงเนี่ยทันแหละทันจิโร่ไง
จิโร่
ทุก
ทันแหละ
เลยไปหมด
คนดูดิเต็มบ้านเลยอ่ะทุกคน
ไม่ทันเลย
อ๋อพี่แซม
ฮะ
มันเข้ามาทางข้าง
อ๋อข้างๆใช่ใช่ใช่เห็นไหมเออว่าเห็นไหมตรงนี้ทุกคนเราลืมอุดนะครับทุกคนเขาเรียกว่าเท่ารู้ไม่ถึงการนะฮะ
เข้าไปถึงการ
อ๋อมันเท่าไม่ถึงการทุกคนดูนะทันจิโร่เต็มบ้านเลยทุกคนดูดิฮะทุกคนครับมีแต่หน้าทันจิโร่ตัวสึนามิทันจิโร่แกมึงก็มาดูดิทุกคนก็มาดูดิโคตรเท่อะครับไหนเราดูดิทุกคนนะบ้านพีระมิดของเราอยู่ใต้น้ำเป็นไงบ้างทุกคนก็เท่นะก็เท่อยู่นะก็ได้อยู่ทุกคนนะแต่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 ตอนแรกเป็นไม้ดำนะครับไม้ดำกลายเป็นไม้เอ่อไม้โอ้ไปหมดเลยนะทุกคนนะโอเค
หมดเลย จิโร่
ๆใช
ก็
่
สำหรับคลิปนี้ประมาณนี้แล้วกันนะครับก็ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมที่กดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องไซโคนไซโคนแล้วก็ไซโคนนะครับทุกคน
เย้
หลอกเล่นเดี๋ยวเล่นอย่าลืมตามช่องไซโคนปาดาฟิลเคียคงแล้วก็ไฟโรยพูดพูดแต่คลิปนี้ <laughs> ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวโอเคก็สำหรับคลิปนี้ถือว่าทุกคนอย่าลืมให้คะแนนแล้วกันสำหรับบ้านหลังนี้ให้เท่าไหร่นี่ครับก็เจอกันใหม่คลิปหน้าขนาดอยากให้อยากให้อ่าเอาชีวิตรอดซึนามิจากเหนืออะไรแล้วสามารถอะไรก็อย่าลืมคอมเมนต์ด้วยกันนะครับสำหรับคลิปนี้ไปแค่บ๊ายบายครับผม
บ๊ายบา
หักเงินหักเงินเลยครับ
ย